โอ้ยได้กลับบ้านสักทีนะโอ้ทำไมวันนี้คนเยอะจังเลยอ่ะ
โอ้ ไม่ไหวแล้วพี่ฝนดูตรงนี้ดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
อืม
นั่นอะไรอ่ะ
โหไม่กินแล้วทิ้งขยะกันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ อย่าบอกนะว่า คนเยอะแบบนี้ขยะยิ่งเยอะแล้วก็ทิ้งกันเกลื่อนกลาดเนาะ
โอ
โห
้
ไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่ได้เรื่องแล้วเราต้องเก็บขยะตรงนี้ก่อนไปศาลากลางแล้วล่ะมา
โอ้แย่จุงเบยอ่ะนี่อุตส่าห์ไปเก็บขยะมาทั่วเมืองแล้วยังจะมีตรงนี้อีกไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยพี่เอกถ้าแบบนี้เมืองของเรามันจะสกปรกมากนะแล้วถ้าเราไม่เก็บขยะเนี่ยนะพอฝนตกแล้วอ่ะน้ำมันจะท่วมรู้หรือเปล่า
ว่าไงอ่ะ ขยะมันไปอุดท่อไงเหมือนที่ผู้ว่าเขาบอกอะขยะไปอุดท่อต้องช่วยกันนะ
โอ้แย่จุงเบยนะทิ้งแบบนี้ไม่ดีความจริงแล้วอ่ะนะยิ่งคนเยอะอ่ะเราก็ต้องช่วยกันเก็บเข้าใจหรือเปล่าโอ
ใช่แล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วอ่ะ
้ ใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้มันเยอะมากเกินไป เฮ้ย
โอ้
เหนื่อยนะเนี่ยแทนที่จะได้กลับบ้านไปนอนพักผ่อนเฮ้ย
เก็บยากด้วยอ่ะขยะเป็นมันแผบอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ โอ้ยแต่ก็ดีนะเรามาเป็นพนักงานเก็บขยะวันเนี้ยเราจะได้รู้ว่าเขาเหนื่อยกันขนาดไหนอะนะ
อืมมันก็ต้องช่วยกันนะนะโอ้ยมีคนมาตั้งกลวยบังไว้ให้ด้วยนะ
ใช่ใช่ ใช่มีเพื่อนมาช่วยดีมากเลยนะเนี่ย
โอ้นี่ไงคุณเจ้าของร้านตรงนั้นแน่เลย
ใช่ใช่ใช่ ดีมากดีมากถ้าแบบว่ารู้จักช่วยกันมันก็จะดีอะนะ
เฮ้ย ไปพี่ฝนเกือบเสร็จแล้วเหลืออีกสองอัน
อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่เอกฝั่งพี่ฝนเรียบร้อยแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้โอ้เพื่อนเพื่อนรถรถเรารถเรา รถเราเอารถเราเอารถเรามานี่
<laughs> เพื่อน เพื่อนเราขอรถเรากลับก่อน
เราเอารถเรา
อ่าอ่าไปไปไปเอาพี่เอกขับดิ
มาแล้ว ก็พี่ฝนโดดขึ้นมาก่อนน่ะ
อ่างั้นจะไปไหนเนี่ยกลับเหรอ
ไปศาลากลางนี่
เอาไปศาลากลางก็ไป
ปาตอกบัตรแล้วกลับบ้านแล้วกวาดมาทั้งคืนแล้วไม่ไหวแล้ว
เออเออ เหนื่อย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 มากเลย เฮ้ย
เอาไป
เฮ้ยเดี๋ยวตอกบัตรก่อนบัตรอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงตอกบัตรตรงนี้ไงตอกบัตร
บัตรบัตรบัตรเราอะบัตรเราอะอยู่ตรงไหน
นี่ บัตรเราก็นี่ไงบัตรเราเนี่ยบัตรเรา
ไหนบัตรเรา
บัตรเราอยู่นี่ไงบัตร
เดี๋ยวหาบัตรก่อนหาไม่เจอ
นี่บัตรสีชมพูของพี่เอง
มันไม่ใช่มันต้องเป็นบัตรไอ้นี่ประชาชนเปล่า
ไหน
นี่บัตรประชาชนเราเปล่านี่
บัตรพนักงานเราเหรอ
เออบัตรพนักงานเรานี่
อ่าเนี่ยบัตรพนักงานหัวโล้นอะ
ตอกบัตรนี่เปล่าเพื่อนอย่าเพื่อนเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อน <laughs> เราจะต้องตอกบัตรก่อนให้ดูท่าทางอันนี้มันไม่ใช่บัตรแล้วนะพี่เอก
พี่ฝนเพื่อนกระเด็นเข้าไปอยู่ในตู้แล้วอะ
อันนี้มันเป็นเซฟหรือเปล่า
นี่ไงสอดบัตรเข้าไปนี่เรียบร้อย
บัตรสีอะไร
นี่บัตรสีนี่ไง
บัตรสีนี่เหรอ สอดแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยละ
อ่ะเรียบร้อยก็โอเคแล้ว
มากลับบ้านกันเถอะ
เพื่อนเพื่อนให้หนมเรามาด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ในนี้ในนี้มันมี มีบัตรนี่ไงนี่ไงบัตรก็อยู่ตรงนี้ไงความจริงแล้วไม่ต้องเอาออกมาก็ได้อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอยู่ไหนแล้วอะ
นี่ไงรออยู่นานแล้วไป
จะไปไหนอะ
แวะซื้ออะไรกินแล้วก็กลับบ้านก่อน
อ๋อแวะซื้ออะไรกินกลับบ้านใช่ไหม
อืมกินอะไรเดียว
อืมไม่รู้สิกินอะไรดีอะ
นู่นนู่นเราไปทางกลับบ้านเรามีร้านขายข้าวอยู่ตรงเนี้ยไหม
ร้านขายข้าวเหรอ
นี่ร้านขายข้าวแล้วเนี่ย
กินอะไรอะข้าวมันไก่ไหมอะ
ข้าวมันไก่เหรอเอาไปสั่งไปสั่งไปสั่ง
เออเออ กินข้าวมันไก่อ้าวไม่มีคนอยู่อ่ะ
บริการตัวเองร้านนี้เขาบริการตัวเอง
เหรอเหรอร้านนี้บริการตัวเองเหรอเออก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ นี่แหละ
นี่ไงข้าวมันไก่ นี่ไงได้แล้ว
ข้าวมันไก่เลย
ใช่ใช่ได้ข้าวมันไก่มา
อืมกินเลยนะ
เดี๋ยวจะไปนั่งกินละ
โอ้โหอร่อยมากพี่ฝน
นั่งกินละ โอ
อร่อยมาก้เลยเนี่ย
ยอร่อยจัดจัดเลยอร่อยสุดยอดเลย
อืม
อื
โอ้โหนั่งสบายเลยนะ
มนั่งสบายดิมันก็ต้องสบายมั่งดิโหเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอ่ะ
อืมเฮ้ยพี่เอกหมดแรงแล้วว่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอาน้ำหน่อยนะขอไปเอาน้ำในตู้หน่อย
เออไปเอาน้ำได้เลยนะเพื่อนนี่ก็ ชอบมาเล่นรถเราจริงๆนี่
น้ำนี่น้ำฟรีด้วย เรียบร้อยเรียบร้อยกินอร่อยมากเลยอ่ะอืมสบายใจแล้วนะพี่เอก
มาเรากลับบ้านกันยังไง
กลับบ้านเหรอกลับก็กลับ
จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์นี่
จ่ายตังค์อ๋อจ่ายตังค์พี่เอกจ่ายตังค์ให้หน่อยดิ
เออโถเอ้ย
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยดีมากเลยโหเอ้ยพี่เอกแค่นี้จ่ายตังค์ให้หน่อยก็ไม่ได้เดินไปเฉยเดี๋ยวจ่ายมั่ง
จ่ายแล้วไงอ้าวรถไปไหนกัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทำไมเพื่อน
นี่รูดปื๊ดรูดปื๊ดนี่รูดปื๊ด
เพื่อนชอบเอารถเราไปขี่
เรียบร้อยเรียบร้อยรูดปื๊ด
มากลับบ้านกันดีกว่า
กลับบ้านเหรอ เฮ้ย
กลับบ้านกลับบ้าน
นี่มันตอนไหนเนี่ยนี่มันตอนห้าโมงเช้าใช่ไหม
ตอนนี้เหรอ
ใช่ป่ะอ๋อ
เออน่าจะห้าโมงเช้านะเช้าเราเพิ่งจะเช้าเองพี่ฝน
อืม เดี๋ยวไม่ใช่ห้าโมงเช้าแล้วห้าโมงเย็นแล้ว
ห้าโมงเย็นอะไร
<laughs> พระอาทิตย์ตกแล้วเปล่าน่ะพระอาทิตย์ตกเออพอดีเลยอ่ะพี่เอก
ฮะ
วันนี้วันจันทร์ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้วัน
พรุ่งนี้วันอังคาร
เหรอ
โอ้ยกว่าจะนึกได้
นึกไม่ออกมาจอดรถก่อนโอ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยพรุ่งนี้วันอังคาร
ดูดิ กว่าจะมาถึงบ้านของเรานะ ช่างเหนื่อยเหลือเกิน
ใช่ใช่งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานอนพักผ่อนก่อนก็แล้วกันเออ
อืม
เมื่อกี้จะพูดพอดีเลยพรุ่งนี้วันอังคารต้องไปเก็บขยะ
นะ อ๋อเฮ้ยพี่เอกยังไม่ได้เอารถมาเลยเดี๋ยวเอาที่นอนวางไว้ก่อนเดี๋ยวไปถอยรถมาจอดไว้ข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวนอนก่อนก็แล้วกันนะ
ๆเออนอนก่อนได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เอาที่นอน
พรุ่งนี้วันอังคารเราต้องไปเก็บขยะนะ
เออได้ได้ได้เดี๋ยววางที่นอนไว้ตรงนี้นะ เอ้ยยังกวาดไม่เกลี้ยง
เสียงอะไรเนี่ย
อืมยังกวาดไม่เกลี้ยงเลย
ตึ๊ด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 เออเฮ้ยเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวก่อนพี่เอก
ฮะ
ตื่นเร็ว
ตื่นทำไมอ่ะ
ตื่นได้แล้ววันนี้ต้องไปเก็บขยะ
เก็บขยะอะไรหรอ
ต้องไปเก็บขยะไงวันนี้วันอังคาร
อ้าว
ตีสามแล้วเนี่ย
เออ
เอารถมายังอ่ะรถอ่ะ
รถจอดไว้ข้างนอกเมื่อคืนเพกไปเติมน้ำมันมาแล้วแบบ
ไหนอ่ะ เติมน้ำมันมาแล้วใช่ไหม
มันมันมันดึกอ่ะ
โอ้โห แล้วคันสีเขียวเชียวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้ตีสามน่าจะยังพอทันนะพี่เอกตื่นยังเนี่ย
เออ ตื่นแล้วดูหน้านี่
ไหนอะมองไม่เห็นนะถอยออกมาหน่อยดิมองไม่เห็นเลย
อืมเนี่ย
ไหนโอ้โหนั่นตื่นแล้วที่ไหน
ตื่นแล้วเนี่ย
ล้างหน้าแปรงฟันยังเนี่ย
เออไปเลยมาเร็วขึ้นรถ
ตีห้าแล้วไอ้ตีสี่แล้วเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไปเก็บขยะไม่ทัน
นี่นี่นี่กด อันนี้เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ่าใช้ได้ไปนะ
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เปิดไฟหน้ารถด้วยเปิดไฟหน้ารถด้วย
อืม
เร็วๆเข้า
เฮ้ยเราเดี๋ยวต้องไปในเมืองให้นะพี่เอกลืมโอ้โห
ใช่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 ไปในเมืองเร็วๆเข้าตีสี่ครึ่งแล้วเดี๋ยวตีห้าแล้วเดี๋ยวเก็บไม่ทันเร็ว
ขับมั่วไปหมดแล้วตอนนี้เออมาแล้วยังอ่ะ
ๆฮะ ใครมาพี่ฝนก็มาอยู่นี่ไง
คนเอาขยะมาทิ้ง
ก็ต้องรอตีห้าไงเดี๋ยวเขาจะเอาขยะมาทิ้งใจเย็นๆเดี๋ยวก็ทิ้งแถวนี้แหละตามบ้านช่องอะไรเงี้ย
ตรงไหนอ่ะเขาทิ้งตรงไหนอ่ะ อ้าวน้ำมาด้วยแล้วนั่นนะ
เออเพื่อนมากันแล้วใช่เปล่าเดี๋ยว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  เดี๋ยวตามบ้านช่องตึกราบ้านช่องแถวเนี้ยเดี๋ยวก็จะขึ้นมาแล้วล่ะเดี๋ยวเขาก็เดินเอาขยะออกมาทิ้งกันอ่ะทุกคน
อ๋อ เขาจะเข็นขยะมาทิ้งกันแล้วนี่ไงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วขยะมาแล้วเก็บเก็บเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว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 
เร็วเร็วเร็วขยะมาแล้วตามหน้าบ้านเร็วเข้าเร็ว
อ่าละละละเดี๋ยวพี่เอกมาละอ่าละ
เร็ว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 
พี่ฝนกดครีมคีบขยะขึ้นมาดิ
คีบคีบอะคีบคีบคีบแล้ว
คีบดิคีบ
กดไม่ได้อะกดไม่ได้มันไม่ใช่รถพี่ฝนอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแหละไปเก็บไปเร็วเร็ว
กดอ่า อ่าคีบแล้วคีบขยะอ่า
เร็ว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 เข้า เต็มไปหมดขยะเนี่ยเร็วเร็ว
เดี๋ยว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 ต้องยูเทิร์นกลับมาเดี๋ยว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 
โอ้ย เร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อย
เดี๋ยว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 ยูเทิร์นกลับมาก่อนนะเอาละครีมคีบขยะ
คีบขยะขึ้นมาแล้วเร็วเร็วต่อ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 เร็วทุกคน
อืม ง่วงชะมัดเลยพี่ฝนโอ้ยตรงนี้เต็มเลยอะของใครเนี่ยของโรงพยาบาลก็มีพี่ฝน
ไม่ต้องง่วงไม่ต้องง่วง นี่ไงขยะ เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมดนี่นี่นี่
อื มเก็บขยะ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 
ใช่ใช่เร็วเร็วเข้าเก็บขยะเก็บเร็วเร็วเข้า
หน้าพี่เอกยังไม่ตื่นเลยพี่ฝน
ทำไมอ่ะทำไมยังไม่ตื่นน่ะ
ก็มันยังง่วงอยู่เลยอ่ะ
เก็บเก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมดนี่นี่เร็วเร็วจะเช้าแล้ว
โอ้จะเช้าเหรอ
เออเดี๋ยวขยะเต็มพื้นที่แล้วจะไม่ดีมันจะเหม็นเอา
อืม
เออเออ
มีตรงไหนอีกโอ้โหโรงพยาบาลเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวตามบ้านช่องอีกนะ
โอ้โอ้พี่เอกขับไปชนนู่นชนนี่แล้วเดี๋ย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 ว
เร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเข้า
เก็บโรงเรียนก่อนดีกว่า
เออเออเออ
อ่าเก็บโรงเรียนก่อนอ่า
เก็บให้หมดเก็บให้หมด
โอ
เร็ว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 
้วันนี้เรา เราทำยอดได้เยอะมากเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่ใช่ได้กี่ถังแล้วเนี่ยได้หลายถังอยู่นะ
ได้หลายถังแล้ว พี่เอกมีความรู้สึกว่าถึงเราจะไม่รวยนะแต่ว่าเราก็ทำงานอย่างเต็มที่นะช่วยเหลือคนในเมืองเต็มที่เลยนะ
ใช่ เราเป็นคนดีช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะแล้วก็ช่วยเหลือสังคมไปเก็บตามบ้านด้วยพี่เอกเร็ว
เออ ได้ได้ได้รู้สึกว่าตอนนี้จะมีคนมาให้กำลังใจในการเก็บขยะของเราเยอะมากเลย
ใช่ เยอะมากต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะถ้ายังไงซะก็อย่าทิ้งขยะเรี่ยราดรู้หรือเปล่าทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะ
อืม เอาบ้านตรงนี้ไม่มีเลยสักหลังเหรอพี่ฝน
บ้านไม่มีเลยเหรอ งั้นก็ต้องไปฝั่งนู้นแหละ
อ่าเราไปฝั่งนู้นกันในในตรงนี้มีไหมอ่ะ
ฝั่งนู้นมีไหมอ่ะ
ตรงนี้ก็มีนี่ตรงนี้ก็มีเก็บตรงนี้ก่อนนี่นี่
<laughs> นี่นี่นี่หน้าหน้าร้านหน้าร้านนี่หน้า
เก็บ
หน้าร้านสะดวกซื้อก็มีพี่เอกเร็วเข้า
เอาเจลิ้นจี่เอามาทิ้งวันนี้ด้วยเหรอ
ใช่ก็ต้องทิ้งทุกวันพฤหัสเอ้ยไม่ใช่ทุกวันอังคารไงนี่
อ๋อช้อนผิดช้อนผิด
กดผิดกดผิดเอาใหม่เอาใหม่
พี่เอกยังไม่ตื่นนะยังเบอร์เบอร์มึนๆอยู่อะ
ขึ้นหน้ามาหน่อยเหยียบขึ้นหน้ามาหน่อยเออเออเออขึ้น
ยังเบอร์เบอร์มึนๆอยู่เลยอ่า
เออ เอ อได้แล้วได้แล้วได้แล้วค่อยยังชั่วหน่อยนะ
หมดยังเนี่ยตรงนี้ก็มีโอ้หน้าร้านนู้นก็มีพี่ฝนเต็มไปหมดเลย
หมดยังอ่ะ หมดยังหมดยังเก็บเก็บเก็บขึ้นมาให้หมด
เอาละเดี๋ยวพี่เอกไปดูบ้านคนก่อนดีกว่า
มีไหมอ่ะบ้านคนมีไหม
โอ้
มีบ้านคนไหม
เอาวันนี้ไม่มีนี่มีตรงนี้อยู่นี่มีอยู่ตรงนี้นี่
นี่นี่นี่เออเก็บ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 เออ
อ่าเก็บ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 
วันนี้เขาไม่สร้างบ้านกันเหรอ
วันนี้เขาย้ายบ้านกันหมดเลย
อ๋อย้ายไปอยู่ที่ไหนกันนะไปอยู่ที่สำนักงานกันหมดเลยเหรอ
อยู่สำนักงานเขตกันหมดเลยนี่นี่เอ้ยมีเอ้ยมีรถ
อ๋อ อืมใช่ใช่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เก็บผิดแล้ว
อ๋อพี่เอกมึนแล้วตอนนี้
เก็บผิดด้านแล้วเก็บผิดด้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยก่อนนะ
อ๋อนี่ไงมีเพื่อนช่วยเราเก็บอยู่
เฮ้ยมีรถมีรถของเอกชนมาด้วยพี่ฝนวันนี้
ใช่ใช่ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยทุกคนเยี่ยมมากทุกคนต้องช่วยเหลือกันเยี่ยมเลยสุดยอด
มีรถเอกชนมาช่วยด้วยดีจังเลยโอ้ตรงนี้เพียบเลยพี่ฝน
ดีมากดีมาก ไหนไหนโอ้
โอ้นี่ไงบ้านคนเขามาอาศัยอยู่ตรงนี้กันหมดนะ
ใช่ใช่
นี่นี่งืบเข้าไป
ฮึบ ฮึบเงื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 บ เก็บให้หมดเก็บให้หมดหมดยังนี่เราทำยอดได้เยอะเหมือนกันนะ
โอ้โหวันนี้เราเก็บไปกี่อันแล้วเนี่ย
หน้าร้านหน้าร้านอันนั้นอีก
หน้าร้านไหน
หน้าร้านอาหารอ่ะ
ได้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 อ่าร้านอาหาร
ร้านอาหารอ่ะ หมุนหมุนกลับไปหมุนกลับไปตรงไหนตัวตรงไหนตัว
ได้ตูเลยโอ้โห
เออตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงนี้ก็ขยะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เก็บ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 
งัดขึ้นมาแล้ว
เราไปดูแถวแถวหน้าบริเวณสถานีตุงหลวดด้วยนะดูซิว่าเราเก็บหมดหรือยังอ่ะเมื่อกี้
ได้พี่ฝนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยวันนี้ทำยอดดีทำยอดดี
โอ้มาสามคันเลยตอนนี้มีรถมาช่วยกันสามคันเลย
ไหนไหนโอ้ยเยี่ยมเลยสุดยอดไปเลยนะ
โอ้
โอ้ยสุดยอดไปเลยทุกคน
เขาเห็นของเราไม่พอไงเขาเลยเอามาช่วยนี่ไง
หมดยังหมดยังนี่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 หน้าสถานีตุงหลวดเก็บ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 
นี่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 อันนี้ หมดยังอ่ะตรงนี้หมดยัง
หมดยังเอ่ยน่าจะหมดแล้วอ่ะ
นี่ เออเพื่อนๆช่วยกันเก็บวันนี้เลยไว
เออไวดีมากเลยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะ
เอาเดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งก่อนแล้วกันนะ
อืมต้องเอาไปฝังกบในสถานที่ที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ให้นะทุกคน
ใช่เราต้องไปนอกเมืองกันนะอู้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 รถเยอะเหลือเกิน
ใช่ใช่โอ้โอ้โอ้ระวังระวังระวังชนเพื่อนระวังระวัง
โอ้คุณตำรวจมากั้นถนนทำไมอ่ะ
เยี่ยมเลย คุณตำรวจมากั้นเอาไว้อำนวยความสะดวกให้เราไง
โอ้นี่นี่เกือบลืมร้านออโต้คาร์ของลูกพี่พี่เอกเนี่ย
ออโต้คาร์เหรอ อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อย
เออวันนี้ลูกพี่ไม่อยู่ร้านนะทิ้งขยะแล้วไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
สงสัยเขามีธุระส่วนตัวเรามั้งเฮ้ยงั้นเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาขยะไปทิ้งข้างนอกเมืองแล้วก็จัดการฝังกบอะไรให้เรียบร้อยนะ
อืม ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปฝังกบตรงนู้นกันนะ
อืม เยี่ยมเลย วันนี้เราทำความดีรู้สึกดีจุงเบยนะทุกคน
<laughs>
นั่นรถเก็บขยะข้างหลังก็มา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาช่วยกันเก็บขยะใหม่นะวันนี้ บุยบุย
บุยบุย